พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟนคนโก พี่อยากจะเป็นไอ้หนุ่มมาดโก ถ้าเป็นฮีโร่น้องคงจะมองพี่แค่เป็นคนธรรมดา มีวาสนาแค่เพียงได้จ้อง พี่อยากจะได้เธอเป็นเจ้าของโอ้ยเนื้อทองไม่มอง
ครูครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่
เอาดังๆลูก
สาม เป็นผู้สมัครประธานนักเรียนหมายเลขสาม
ยังรถยังรถ
มีชื่อพรรคอยู่ว่าก้าวไกลพัฒนาโรงเรียน มีสมาชิกในพรรคสามสิบเอ็ดคน
นโยบายของพรรคเรามีอยู่ว่า หนึ่ง โรงเรียนจะสะอาดมากขึ้น สอง โรงเรียนจะมีวินัยใฝ่รู้
สามจะทำให้นักเรียนทิ้งขยะให้ถูกที่ ถ้าพี่ๆน้องๆเลือกพรรคพวกเราพวกเราจะทำอย่างเต็มที่ครับ พรรคนี้มีแต่คนน่ารักแต่ถ้าอยากได้ความรักให้เลือกเบอร์สามนะครับพี่ๆน้องๆขอบคุณครับ เบอร์ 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 ขอบคุณครับ
อ้าว